สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ วันนี้บุญรอดพามาดูที่ทีมงานหกล้อครับเทลูกรังครับ ตามไหล่คอนกรีตที่สร้างเสร็จใหม่ๆนี่แหละ หลายเส้นเหลือเกินวันนี้มีทั้งหมดห้าเส้น อ่ะนี่เป็นเส้นแรกที่จะเริ่มประเดิมนะครับอ่ะ จะเอายังไงนี่ได้ท่านอบตใส่เสื้อสีแดงมาเป็นคนกำกับการดูให้ฮะ อ่ะนี่ฮะ หัวหน้าแม็กก็จะเป็นงานเข้าของหัวหน้าแม็กหน่อยเพราะว่า จะดันยากหน่อยนะดันใส่ไหล่ข้างเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องกะให้ถูก ใส่มากก็กว้างไปใส่น้อยก็แคบไปสวัสดีครับ นี่อดีตผู้ใหญ่บ้านครับ บุญรอดก็จะรู้จักคน หมู่บ้านนี้ดีหน่อยเพราะว่าเป็นหมู่บ้านติดๆกับบ้านของบุญรอดเองฮะ ห่างจากบ้านบุญรอดมาสองกิโลเอง อ่ะเริ่มเทแล้วครับ เราก็จะมาติดตามน้องนัทของเรานะว่าเป็นยังไง งานนี้ต้องใจเย็นๆเทพรวดพลาดไม่ได้เดี๋ยวรถไถจะดันหนัก อ้าว ไอ้ทางนู้นก็จะเท ไอ้ทางนี้ก็จะเทอ้าว เทไปแล้ว คันหนึ่งแล้ว สายร้อนโอ้ตีฝาท้าย สะเทือนหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย อ่ะต่อด้วยบางลุย นี่ฮะ เดี๋ยวหัวหน้าแม็กจะฉีกเอา ฉีกหมายทางหมายความว่าไง ฉีกออกด้านซ้ายมั่งด้านขวามั่ง อ่ะเดี๋ยวเราดูครับ หัวหน้าแม็กบอกว่าเทเลยเดี๋ยวผมจัดการเองแป๊บเดียว เดี๋ยวค่อยมาดูการดันนะ ชาวบ้านก็เริ่มออกมาดูกันแล้วครับ อ่ะมีมะขามด้วย เก็บไว้ไหมเอาไว้ตอนเย็น เอาไว้แกล้มแก้มแก้มกับสี่สิบ ไปแล้ว เอาตรงไหนดีแม็กอ่ะ หัวหน้าแม็กจะเป็นคนกำหนดเองนะเพราะว่าแกรู้อยู่แล้ว ว่ายังไง เทยังไงทำยังไงผมจึงจะดันง่ายหัวหน้าแม็กรู้อยู่แล้วฮะ อ่ะต่อด้วยหัวหน้าก๊อฟครับ นี่เมื่อวานไปซื้องัวมานะงัวยังสวยเลยไปซื้ออยู่คูเมืองนู่นโอ้โหตัวละสี่หมื่น ช่วงนี้เขากำลังฮิตเลี้ยงงัวกัน ไปได้มาตัวหนึ่งผมถามว่าต้องมีงัวนี่ต้องมีเลิกเอามาไหมบอกมี ผมก็เลยย้อนกลับไปว่าแล้วจะเอางัวไปเจิมไหม ไปเจิมที่วัดไหมบอกว่าไม่ต้องหรอกครับเอาแค่เลิกเข้าบ้านก็พอ ไอเราไม่รู้เนาะ เห็นออกงัวมาใหม่ก็นึกว่าเป็นเสมือนรถ เป็นเสมือนรถคือต้องได้เลิกแล้วต้องไปเจิมดิให้หลวงพ่อเจิมให้ อ่ะมัวแต่คุยเรื่องงัว เป็นไงเราน้องนัดเราอ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูน้องนัดเราถอยเทก่อน คุยเรื่องงัวเพลินเลย อ่ะเป็นไงน้องนัดถอยได้ไหม เริ่มจากง่ายๆก่อน วันนี้ให้เทบนคอนกรีตเลยมีแต่งานเทบนคอนกรีต เดี๋ยวถ้าเทแบบที่ลุ่มๆดอนๆเนิร์ดๆอย่าค่อยโชว์เอาง่ายๆก่อนพัฒนาฝีมือไปเรื่อยเอานี่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย อ่ะอ่ะเรามาดูน้องนัด อีกอีกซ้ายอีก เดี๋ยวเราจะไปเคาะประตูว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ้ยระวังสายไฟนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเคาะประตู นัด นัด เดี๋ยวมาเส้นนี้อีกนะ
มาเส้นนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่มีความรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหม นิดหน่อยอ่ะอ่ะ อ่ะนี่แหละเราก็ มาให้กำลังใจนะ คือคนอยาก อยากขัดอยากขับรถเป็นน่ะ พูดง่ายๆอยากหัด อยากขับรถหกล้อเป็นกับแต่บีอัพอยากจะลองดูคันใหญ่ๆมั่ง ก็หาตัวยากนะที่น้อยมากมันก็มีอ่ะผู้หญิงขับรถหกล้อรถพ่วงรถอะไรอย่างนี้เยอะแยะ แต่มันจะมีปริมาณที่น้อยแค่นั้นเองฮะ อ้าวโอ้โหสายไฟสายไฟต้องคอยดูด้วย เอาลงเอาลง อ่ะค่อยๆนี่นี่แหละ อยากจะขอหัดขับก็ฝึกให้เลย มาฝึกเรื่อยๆก็เป็นหรอก แต่อย่าไม่ใช่ว่า มาฝึกวันเดียวหายเป็นอาทิตย์แล้วก็มาใหม่ต้องหัดไปเรื่อยๆครับ อ่าไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวหน้าแม็กสไตล์การ ดันเทคอนเทลูกรังลงข้างคอนกรีตใหม่ๆครับดูครับมีแต่เคยดันดินอย่างเดียว ไม่เคยดันลูกรังลงไหลทางสักที นานทีเจอทีครับเอาดันเข้าไป นี่สโลว์ไปเลย พ่อกินข้าวยังครับ พ่อกินข้าวยัง ยัง ผัดแป้งซะหน้าขาวเลย
อ่ะ
ผัดแป้งซะหน้าขาวเลย
ห้องจะอาบน้ำ
ครับ
หางานแป๊บหนึ่ง
นี่ครับอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า ผมนับถือว่าเป็นเสมือนเป็นพ่อเลยนะ ตอนที่ผมมีแมคโครแกก็ให้ผมมาลอกบ่อ ประจำหมู่บ้านของแก ให้มาทำนู่นผมทำนี่ ให้งานผมเยอะครับ แต่พอปลดเกษียณแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยได้งานแถวนี้เลย เป็นช่วงครับช่วงการทำงาน เรามาดูรถไถ เทเอดันลูกรังดีกว่า ว่ามันจะยากไหมเหมือนดันดินไหม ดันดินยังง่ายกว่าไหม นี่ฮะ เจอลูกรังเข้าไปเมื่อคืนฝนตก เปียกก็เปียกเอา ไม่เป็นไรแต่ลูกรังนี่ดีอย่างเดียวคือมันแห้งไวนะฮะ เจอแดดดีๆแค่สองแดดสามแดดนี่แหละแห้งเลยฮะ แห้งเร็วกว่าดินนะฮะลูกรังนี่ นี่หัวหน้าแม่กำลังยายๆไปครับ ออกข้างละห้าสิบถึงหกสิบเซนนะ ผมเลยบอกว่างานนี้เอามาไม่เยอะรถหกล้อเอามาเยอะไม่ได้เพราะอะไรเพราะนี่แหละครับนี่ มันดันยาก ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ผมถึงหมดเลยเอาหกล้อวิ่งแค่สี่คันเองวันนี้ ต้องกะนะให้ถูกนะ นี่ ไอตัวล็อก เดินหน้าถอยหลังของผมมันรวมไปหน่อยฮะเวลาใส่เกียร์เดินหน้ามันก็จะดังแครกแครกนี่แหละ สังเกตดู มันชักเริ่มบานแล้ว รูมันชักเริ่มบานครับ ไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อนมันก็เลยดังแก่แก่ นี่ หัวหน้าแม็กดัน นี่แหละสุดคอนกรีตนี่แหละครับเส้นหนึ่ง นี่ก็เป็นคอนกรีตอีกเส้นหนึ่ง ที่บุญรอดเทครับ มันทั้งหมดห้าเส้นน่ะ คอนกรีตห้าเส้นนะครับวันนี้ที่บุญรอดต้องรับผิดชอบมาเทลูกรังฮะ นี่ลูกรังของบุญรอดสวยนะมีแต่เม็ดนะ แต่เสียอย่างเดียว มันโดนน้ำฝนเมื่อคืนนี่เอง แค่บอกงานแค่นั้นแหละหัวหน้าแม็กก็จะเข้าใจครับ อธิบายให้ฟังว่าออก ข้างละห้าสิบถึงหกสิบเซนลูกรัง อย่าแกกะเอาเองระยะ ไม่ใช่ดันง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนดิน อ่า อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่า พอเวลาดันแล้วให้รถไถเหยียบด้านข้างให้หน่อยครับ เอาคุณภาพหน่อยว่างั้น ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าผมรับเป็นเที่ยว ยิ่งเทเยอะยิ่งดีผมชอบ อ่ะเดี๋ยวเราจัดไปให้ครับเดี๋ยวเราดันเสร็จเราจะเหยียบไหลทางให้อีก เอารถไถเนี่ยเหยียบ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ งานนี้งานหนักของหัวหน้าแม็กเลย ดูครับสี่กองยังไม่ไปไหนมาไหนเลย เดี๋ยวก็จะมาอีกแล้วนี่คือสาเหตุหนึ่งที่บุญรอดทำไมวิ่งแค่สี่คันวันนี้ อ่ะเราก็ได้เห็นแล้วครับ การทำงานของทีมงานบุญรอดกับเทลูกรังไหลทางครับคอนกรีต สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ